อืมใช่ข้อหกไหมลูก ที่ต้องเฉลยเหลืออีกสองข้อใช่ไหม
หืม
ฮัลโหลได้ยินครูป่ะเนี่ย
ได้ยินค่ะ
ใช่ไหมเหลืออีกสองข้อนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่านักเรียนดู สิ่งที่จะให้มาเติมนะคะ ก็จะมี live and learn นะคะ อาศัยอยู่ด้วยกันแล้วก็เรียนรู้กันและกันนะคะ อยู่ร่วมกันเรียนรู้ไปด้วยกันเรียนรู้ซึ่งกันและกัน Learn one's lesson คำว่า one's เนี่ย ก็คือเรียนเรียนบทเรียนชีวิตของเขา หรือของหล่อนหรือของฉันคำว่า one's ในที่นี้ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เวลาเปลี่ยนต้องแปรผันไปตามประธาน ถ้าประธานเป็น he ก็ต้องเปลี่ยน one's เป็น his ประธานเป็น her ก็ต้องไอ้เป็น she ก็ต้องเป็น her นะคะ ต่อมา learn something T S T H เนี่ยคือ something นะคะ something นี้ต้องใส่สิ่งของแทนลงไปนะคะ by heart ก็คือเรียนบางสิ่งบางอย่างด้วย ด้วยอะไรด้วยใจนะคือชอบใจรักอยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ read S B S B ก็คือ somebody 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 ในที่นี้ก็คือเวลาเอามาใช้ก็ใส่ใส่ใส่ชื่อคนใส่คนลงไปนะคะ like a book อ่านใครบางคนได้เหมือนกับอ่านหนังสือนะคะนั่นเลยดูข้อหนึ่งนะ Charlie dot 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 the poem dot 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 for that test ชาลีเนี่ย จุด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  poem poem แปลว่า
ไม่รู้
poem แปลว่าโคลงกลอนนะคะ เพื่อทำการสอบเติมอะไรคะ เติมอะไรคะ
ไม่รู้
Learn by heart.
อ่า learn by heart นะคะ learn เปลี่ยนเป็นช่องสองนะคะ มันต้องทำมาแล้วสำหรับการสอบนะคะ learn by heart นะข้อสอง Tom was ill ill แปลว่าป่วยนะคะ after eating too much ป่วยหลังจากที่กินอาหารมากเกินไปนะ He won't do it again เขาจะไม่ทำมันอีก จะไม่กินเยอะขนาดนี้อีก He จุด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 อย่างนี้ต้องอะไรคะ ประสบการณ์ตรงของตัวเอง กินเยอะแล้วทำให้ป่วย แล้วก็จะไม่ทำอย่างนี้อีก He He อะไรคะ ได้บทเรียนของตัวเอง
Learn once.
The learn เลยนะคะ Learn his lesson นะคะ ได้รับบทเรียนของตัวเอง Learn his lesson After being married for twenty-five years หลังจากที่แต่งงานกับเขามาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี I can จุดๆๆ my husband ฉันสามารถจุดๆๆสามีของฉัน เหลืออีกสองคำ เอาอะไรมาใส่จ๊ะ
Read like a book.
อ่า Read my husband like a book ถูกต้องนะคะ อ่านได้อ่านใจสามีได้เหมือนกับอ่านหนังสือ I didn't know our teacher had eight children ฉันไม่รู้เลยว่าครูของเราเนี่ยมีลูกห้าคน มีลูกห้าคน Well you จุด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 เหลือตัวสุดท้ายอะไรลูก
Live and learn.
อืม ถูกต้องนะคะ Live and learn ใครถูกกาถูกไปนะคะ อันที่เจ็ด สุดท้าย สุดท้ายนะคะ ทุกอย่างดาวหมด อะไรดาวบ้างนะคะ ข้อหนึ่ง Philip felt that he had dot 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 the team down ฟิลิปเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยจุดจุดจุดทำให้ทีมเนี่ยมัน down ลง when he missed the เมื่อเขาพลาดแล้วก็ถูกทำโทษ penalty อะไรคะ
Let.
Let ทำให้ทีม down ลงนะคะ And dot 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 down and start crying she as she couldn't answer any of the question. แอนเนี่ยรู้สึกอะไร down แล้วก็รู้สึกตรงนี้สังเกตนะคะ and เป็นคำเชื่อม started เป็นอดีต เป็น verb ช่องสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็นสองด้วยนะคะ แอนเนี่ยยังไง down เริ่มร้องไห้ เริ่มร้องไห้ ขณะที่ ขณะที่หล่อนตอบคำถามไม่ได้ อะไร down อะไร down คะเอาเร็วห้าทับสามเร็ว
Broke.
Broke ถูกต้องนะคะ broke down. The student dot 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 down the main point of the lecture uh, of the lecture. อะไร down
ทุกทุกทกทุกแท็กอะไรฮะอ่านรู้สึกยัง
Talk.
Took นะคะ took เปลี่ยนจาก take เป็น took ช่องสอง
หิวอ่ะ
Vicky เก Vicky's grade have dot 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 down. เกรดของวิกกี้ down คะอะไร down คะ
Gone.
Gone ถูกต้อง ทำไมถึง gone ล่ะ เพราะข้างหน้ามันเป็น have verb ที่ตามหลังมันมาจะต้องเป็น verb ช่องสามนะคะ โครงสร้างนี้อยู่ในโครงสร้าง present perfect นะ ต่อมา after dinner she dot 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 down to do her homework เหลือตัวเดียว เหลืออะไร down
Settle.
Settle อ่า settle down เติม d เข้าไปด้วยนะคะ อืม เดี๋ยวครูจะส่ง เอ่อ ที่เขาจะออกข้อสอบนะ เข้าไปในไลน์กลุ่มห้องหนูนะคะ ไลน์กลุ่มนะลูก
ฮะ ฮะสอบอะไรนะ ฮะ เดี๋ยวนะ
ห้าทับสอง
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยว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 นะ ข้อสอบเหรอ
แป๊บนึงนะคะ
เอ๊ะ อ๋อ แล้วไป
อ่าเข้ามาแล้วนะคะ
แล้วก็ตกใจ
ในไลน์กลุ่มห้องหนู เห็นยัง คำศัพท์บทห้าข้อ บทที่สามห้าข้อ บทที่สี่ห้าข้อ นะ ข้อสอบเหมือนเดิมนะคะ กาทั้งหมดมีสี่สิบข้อนะ อาจจะให้เวลาถึงสี่สิบห้านาทีประมาณนี้นะคะ เวลาสี่สิบห้านาที ไปทบทวนของตัวเองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งครูลืมพิมพ์ ตรงเนี้ย direct เป็น reported speech เนี่ย will เป็น would ด้วยนะ ลองไปดูด้วยนะคะ will เป็น would shall เป็น should อะไรเนี่ย ดูด้วย ดูโครงสร้างให้ถูกต้อง
Can เป็น could
วันนี้ครูจะปล่อยให้นักเรียนไปอ่านหนังสือได้นะคะ เตรียมสอบได้ เจอกันวันศุกร์นะคะ ใครมีอะไรสงสัยไหม ถ้าไม่มีไปได้เลยลูก ขอให้แคล้วคลาดจากโควิดแล้วก็น้ำท่วมนะคะ
สาธุ
ไม่ทันการท่วมแล้ว
อะท่วมแล้วเหรอ อยู่แถวไหนวะเนี่ย
บ้านหนูก็จะท่วมแล้วครู
ในทางตรงกันข้ามผมวิดน้ำออกแล้ว
อ้าวอยู่แถวไหนกัน
หลังจากท่วม
มึงวิทย์ได้กูวิทย์ไม่ได้มันล้อมบ้านกูแล้วไอ้อองเอ้ย
เนี่ย ณัฐกรบ้านแกอยู่แถวไหน
เอ่ออินบุรีฮะทับยา
ทับยาแล้วยาสิการล่ะ
อยู่ทับยาค่ะแต่ว่าบ้านหนูคือโดนล้อมแล้ว
อ๋อโดน
อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี ตำบลบางพุทรา หน้าไปรษณีย์
หน้าไปรษณีย์
แถวแถวเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละครับ
ก็ครูขับรถผ่านอยู่มันยังไม่ท่วมเลย
บ้านผมท่วมแล้วนี่
เฮ้ยท่วมตรงไหนอะไปรษณีย์อะ
ท่วมวันนี้มันท่วมไม่กี่เซนนะ
น้องท่วมน้ำฝนหรือเปล่าลูก